สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยมุมมองบูรณาการนะครับในแนวของการปกป้องนะป้องกันตนเองนะครับจากวิกฤตนะเศรษฐกิจแล้วก็การเงินโลกรอบหน้านะครับ ต้องบอกนะครับว่าผมพูดในลักษณะของเชิง defensive นะครับไม่ใช่ลักษณะของ progressive นะครับมันหลายท่านเนี่ยจะสงสัยอาจารย์จะลงทุนอะไรดีนะลงทุนตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อจะได้กำไรนะครับในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจผมบอกว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะทางเศรษฐกิจแล้วก็การเงินนะครับก็จึงไม่มีคำแนะนำนะเฉพาะเจาะจงนะครับแต่ว่าเป็นคำแนะนำนะมุมมองเขาเรียกว่ากว้างๆนะครับให้เรามองเห็นว่ามีภัยนะครับมีความเสี่ยงอยู่ตรงจุดไหนนะครับและอะไรที่ผมมองว่าเราเนี่ยจะต้องระวังมากๆนะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับก็เรียกมุมมองบูรณาการนะครับเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับว่าเราจะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วการเงินโลกรอบใหม่นะซึ่งผมคาดว่านะเร็วสุดก็ภายในปีนี้แหละครับนะ ก็อาจจะข้ามไปถึงปีหน้าก็ได้นะครับไม่มีใครทราบแน่นอนนะครับ ไร้หนี้ก็ไร้ทุกข์นะแต่หากมีหนี้ต้องรีบสะสางไม่ให้พอกพูนนะครับทางรอดปลอดภัยจากวิกฤตเศรษฐกิจโลก 2019-2020 นะครับ หนี้สินนี่แหละครับจะเป็นตัวถ่วงตัวรั้งนะครับและคอยกดถ่วงจิตใจนะก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ทรมานแก่ท่านนะที่ยังถูกมัดตรึงด้วยโซ่ตรวนแห่งหนี้สินนี้โดยเฉพาะในวิกฤตเศรษฐกิจและการเงินโลกในรอบใหม่ที่คาดว่าจะมาถึงในไม่นานนับจากนี้นะครับอันนี้ผมบอกนะ หนี้สินนี่แหละครับเป็นตัวที่ผมใส่ดอกจันขีดเส้นใต้ไว้นะครับว่าตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวถ่วงตัวกดดันนะครับให้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยหนักหน่วงมากๆนะครับไม่มีใครทราบแน่ชัดนะวิกฤตทางเศรษฐกิจและการเงินรอบใหม่นี้จะมาถึงพวกเราเมื่อไหร่นะครับวันไหนเดือนไหนนะครับปีไหนนะครับแต่เท่าที่ผมติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอดระยะเวลาราว 3-4 ปีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมมองเห็นโอกาสนะครับผมมองเห็นศักยภาพที่จะเกิดขึ้นได้นะครับจากข้อมูลดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจและการเงินต่างๆนะจากข้อมูลการติดตามนะฮะชมคลิปข่าวสารทางเศรษฐกิจการเงินนะครับสภาพความเป็นอยู่นะครับพวกบทความสารคดีของประเทศต่างๆจากทั่วโลกนะครับ และจากข้อมูลนะฮะมุมมองนักวิเคราะห์ต่างชาติจำนวนหนึ่ง ผมก็มองเห็นนะครับมีความเสื่อมถอยลงมามากนะครับจากในอดีตโอเคนะนี่คือสิ่งที่ผมติดตามมานะไม่ใช่นั่งเทียนมานะครับฟังมาเยอะเนี่ยคือมุมมองบูรณาการคือเป็นนักฟังที่ดีฟังแล้วก็เก็บมานะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงมองเห็นนะเหตุเห็นผลนะครับความสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องภาระหนี้สินในปัจจุบันนะจากการใช้เกินตัวนะเกินกำลังของประชาชนในโลกนี้นะรวมถึงในไทยเราด้วยนะที่ได้มีการนำเงินนะในอนาคตที่ตนเองยังไม่มีอยู่จริงมาใช้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะ ค่อยวิ่งทำงานหาเงินนะเพื่อนำมาใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยนะตามกระแสค่านิยมของยุคสมัยทุนนิยมและบริโภคนิยมในขณะนี้นะครับนะเรามาเท้าความกันนะครับที่เป็นเช่นนี้นะครับเพราะผู้บริหารนะผู้ปกครองประเทศต่างๆได้รับเอาการสร้างระบบการเงินของตนนะครับเลียนแบบตามกันกับระบบการเงินโลกนะที่เป็นระบบธนาคารกลางซึ่งสามารถสร้างเงินนะพิมพ์เงินขึ้นมาได้เองจากการสร้างหนี้สินขึ้นมาสนับสนุนเงินสกุลของตนเองนะครับ เป็นการใช้หนี้สินแบ็กเงินกระดาษของตนเองนะครับหรือพูดให้เห็นภาพชัดขึ้นคือการใช้สถานะประเทศตนเองค้ำประกันตนเองนั่นแหละนะและในปี 1971 นะครับสหรัฐได้ประกาศถอดสลักการถ่วงดุลเงินกระดาษนะที่สร้างขึ้นมานั้นนะออกจากทรัพย์สินที่แท้จริงอย่างเช่นโกลนะครับหรือทองคำ หรือ silver นะครับหรือเงินโลหะนั่นเองนะเหมือนในช่วงอดีตที่ผ่านมาก่อนปี 1971 นะครับ สิ่งนี้แหละครับทำให้ค่าเงินกระดาษเนี่ยมีค่าลดลงในอนาคตนะมีกำลังซื้อลดลงในอนาคตอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายทศวรรษและเพราะมีการสร้างหรือพิมพ์เงินกระดาษออกมาจำนวนมากมายนะหลังเกิดวิกฤต Great Recession ในปี 2008 นะครับ เพื่อโอบอุ้มธนาคารสถาบันการเงินและองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่นะครับในขณะที่หนี้สินของธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Fed นะครับ ECB นะครับ BOJ PBOC นะครับเป็นต้นนะจริงๆแล้วมันหลายธนาคารเลยนะธนาคารกลางยักษ์ใหญ่เนี่ยก็พุ่งสูงสุดนะอย่างเป็นประวัติการณ์ด้วยจึงเป็นที่คาดเดาไม่ยากนะครับว่าในวิกฤตรอบหน้านะครับรอบใหม่เนี่ยเงินเฟ้อทั่วโลกจะอยู่ในระดับสูงเพียงไรนะครับ ยิ่งประกอบกับการทุจริตเชิงนโยบายของชนชั้นบนนะชนชั้นผู้นำนะผู้ปกครองที่มีความคิดแบ่งแยกนะครับสำคัญตนว่าฉลาดกว่าเหนือกว่าเด่นกว่ารวยกว่าชนชั้นอื่นมีความหลงนะหรือมีโมหะในตนเองเนี่ยเป็นความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิทำให้สามารถเข้ากำกับควบคุมเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองในการกำหนดทิศทางและสร้างโอกาสให้เข้าทางตนและพรรคพวกตนนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะ ว่าผู้นำนะผู้ปกครองประเทศมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ทำให้นะบรรดาผู้นำเหล่านี้และพรรคพวกนะครับสามารถเข้าถึงเงินและทรัพยากรอื่นได้มากกว่า ตามความโลภความหลงของตนนั่นเองนะครับ สิ่งนี้สะท้อนนะครับออกมาจากข้อมูลนะครับไม่ได้คิดเองนะข้อมูลความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่งของคนชั้นบน 1% ที่ครอบครองทรัพย์สินและความมั่งคั่งของโลกได้เท่ากับคนระดับล่างลงมาอีก 99% ของโลกและมีลักษณะความเหลื่อมล้ำแบบนี้คล้ายคลึงกันในประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับอย่างเช่นที่ปรากฏจากการสำรวจวิจัยในสหรัฐในยุโรปหรือแม้แต่ในประเทศไทยเราเองนะครับความเหลื่อมล้ำนี่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ดังนั้นถ้าไร้หนี้สินก็จะไร้ทุกข์นะครับ มีอิสระเสรีภาพทางการเงินนะครับมากขึ้น แต่ถ้าหากเกิดมีหนี้สินนะติดโซ่ตรวนของหนี้สินขึ้นแล้ว ก็รีบหาหนทางสะสางเสียนะ เพราะหากวิกฤตมาถึงแล้วจะหนักหนาสาหัสกว่านี้อีกมากนะครับ เหตุผลเพราะอะไรเราฟังกันนะครับ ประการแรก เงินทองรายได้จะหายากกว่านี้อีกมากนะครับ เศรษฐกิจจะฝืดหนักกว่านี้ เนื่องจากกำลังซื้อหดตัวลงนะครับ จากภาระหนี้สินและประชากรที่มีกำลังซื้อหดตัวทั่วโลกนะครับ ประการที่2นะครับ ปริมาณเงินกระดาษที่พิมพ์ออกมาเป็นจำนวนมากหลัง Great Recession 2008 จะเป็นตัวซ้ำเติมเศรษฐกิจโลกและไทย จากเรื่องสภาวะเงินเฟ้อในระดับสูงที่จะตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดนะครับว่าเราจะสามารถเบี้ยวหนี้หนีหนี้ได้ หรือเราจะทิ้งหนี้สินด้วยการทิ้งธุรกิจ ทรัพย์สินที่เป็นหนี้สินนะฮะเช่นบ้านที่ดิน คอนโดมิเนียม อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ได้นะครับ เพราะข้อมูลของธนาคารสถาบันการเงินนั้นจะบันทึกไว้ และกฎหมายได้ให้ความคุ้มครองเจ้าหนี้ไปอีกหลายสิบปีเลยนะครับวันใครคิดว่าจะชักดาบหนีหนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับ เพราะเขาให้สิทธิ์กฎหมายให้สิทธิ์คุ้มครองแก่เจ้าหนี้ซึ่งเป็นชนชั้นบนนั่นแหละครับ คนรวยนั่นแหละครับ ในการทวงหนี้นะครับ ในการติดตามหนี้นะครับ หรืออย่าคิดนะครับว่าเราจะสามารถสะสางหนี้สินด้วยการขายทรัพย์สินเหล่านี้ได้โดยรวดเร็วในช่วงวิกฤตนะครับ ตอนช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงิน เพราะจะมีคนที่คิดแบบเดียวกันนี้เต็มไปหมด จะมีอุปทานหรือ supply มากกว่าอุปสงค์หรือ demand นะครับ เว้นแต่ทรัพย์สินของเราเนี่ยจะดีจริง นะฮะทำเลดีจริงนะฮะของดีจริงนะครับ เด่นจริง ราคาไม่ตกก็อาจจะพอเป็นไปได้นะสำหรับบางท่าน แต่น่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับ ไม่ติดกับดักหนี้สินดีที่สุด แต่หากติดกับดักหนี้สินไปแล้ว ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองไปทั่วโลกในขณะนี้ ท่านต้องใช้สติปัญญาค่อยสะสางหนี้สินไปนะครับ อย่าให้มันหมักหมมนะ อย่าให้พอกพูน ยิ่งน้อยเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ก่อนวิกฤตจะมาถึงนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ นะพรุ่งนี้นะหรืออาทิตย์นี้หรือเดือนหน้านะเตรียมตัวเร็ว1วัน ดีกว่าเตรียมตัวช้า1วันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคลิปนะสาระของคลิปนี้ ที่ผมสอนให้เห็นนะมุมมองส่วนตัวเลยว่า คิดว่าวิกฤตเนี่ย มันมีต้นเหตุมีสาเหตุมันมาแน่นะครับ แต่จะมาเมื่อไหร่ไม่ทราบนะเตรียมตัวไว้เร็วดีกว่านะครับมันใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจก็สมัครกดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แต่ขอให้โปรดฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ ในการฟังนะเชื่อมโยงความมีเหตุมีผลนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของท่านเองในการตัดสินใจการลงทุน ผมพูดในมุมกว้างนะครับ มุมรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงนะเพราะผมไม่ใช่เป็น specialist หรือกูรูหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจหรือการเงินนะครับ อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของมุมมองบูรณาการนั่นเองนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วกันนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะมีสติปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับโดยเฉพาะถ้าท่านยังไม่มีหลักใจนะจับหลักใจให้ได้นะครับใช้คำสอนนะครับในทางศาสนานะหลักใจนะครับแล้วท่านก็จะประสบนะความสำเร็จและความสุขได้นะโอเคครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ